ยาง Primacy ไฟว์ กับ Turanza หก นะครับมีขนาดสอง
อืม
สาม ห้า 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 สิบแปด ถ้าเอามาใช้กับ CR-V Gen ห้า จะได้ไหมครับ ลดขนาดมาแต่น่าจะดี
อืม
เพราะแม่น่าจะขึ้นลงง่ายขึ้นนะครับ
อื
แล้วข้อเสียที่ลดขนาดยางนอกจากไมล์เพี้ยน
ม
ลดสะเทือนมากขึ้นแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ แล้วถ้าเทียบกับ Primacy เอส ยู วี Plus เป็นยังไงบ้าง เพราะเทคโนโลยีน่าจะใหม่กว่า
คุณตอบเองหมดแล้ว
เออ
เออ
คุณตอบเองหมดแล้วเลยคือ
อ่า
ตามที่คุณพูดเลยครับ
ครับ
ครับ
ก็ก็ได้หมดอะแล้วก็มันก็อาจสะเทือนขึ้นนิดหน่อย
เออ
แต่ถ้าคุณคิดว่ามันดีขึ้นก็โอเค
นะ
แล้วก็ถ้า
ครับ
choice เนี้ย
ครับผม
ถ้า load มันไม่ได้เยอะเนี่ย
อืม
Primacy ห้า กับ Turanza หก มันใช้ได้
อืม
แต่ถ้าจะเอาให้มันเหมาะกับความเป็น เอส ยู วี จริงๆ ก็ไปหาพวก Primacy เอส
อืม
ยู วี Plus
จะตรงสายกว่าเยอะ
ถ้าถูกถูกต้องเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมัน เอส ยู วี Plus มันมันมาให้เรื่องของเพิ่มของเรื่องของ โครงสร้างของแก้มยางมาเพิ่ม
อ่า
ก็เหมาะกว่า
อ่า
เอส ยู วี
ทนกว่าอืม
ตาม ตามนั้นเลยนะครับ
นะครับอ่ะ